สวัสดีครับ ผมเต้จากช่องพลังใจดูดวงครับ ในคลิปนี้เป็นคลิป Pick a Card ในหัวข้อพลังงานจักรวาลอยากจะบอกอะไรกับคุณนะครับ ให้เราตั้งจิตให้เป็นสมาธินะครับ เชื่อมโยงพลังงานกับพลังงานจักรวาลนะครับ หากคุณตั้งจิตให้มั่นตั้งจิตเป็นสมาธินะครับ จิตใจที่แน่วแน่นะพลังงานจักรวาลจะบ่งบอกพลังงานบางอย่างกับคุณนะครับ ให้เราเลือกไพ่กองหนึ่งกองสองกองสามและกองที่สี่เพียงหนึ่งกองเท่านั้นนะครับ จะเป็นพลังงานจักรวาลที่บ่งบอก อะไรกับคุณ สำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะครับ ดูซิว่าพลังงานจักรวาลจะบอกอะไรกับเรานะครับไพ่ขึ้นเป็นพลังงานแห่งสัจจะนะครับ ความสัจจริงนะ ความเป็นจริงไพ่ขึ้นเป็น เจ้าพ่อกวนอูนะหมายถึงเป็น ให้มองให้มองเป็นในเรื่องของเชิงสัญลักษณ์ก็แล้วกันนะไม่ต้องมองเป็นองค์เทพซะทั้งหมดนะครับ ให้มองไปในเรื่องของรูปแบบแห่งความเป็นจริงนะสัจจะความเป็นตัวเรา ความซื่อสัตย์นะความสิ่งที่เราตั้งมั่นนะตั้งใจหรืออธิษฐานจิตกับพลังงานจักรวาล และสิ่งที่เรากระทำสิ่งที่เรามีความสัตย์จริงอธิษฐานจากการกระทำของตัวเราจะเกิดความสำเร็จในทิศทางที่ดีมากขึ้น ให้เรายึดมั่นนะในสิ่งที่เราคิดในสิ่งที่เราทำเนี่ยจะเกิดความสำเร็จมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ เรามาขยายดีกว่าว่าสิ่งที่เป็นสัจจะนะครับ สิ่งที่เป็นความจริงนี้ มันจะบ่งบอกถึงเรื่องอะไรบ้างนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องอะไรก็ตามนะ ดูซิจะบ่งบอกถึงเรื่องอะไร ในเรื่องของสิ่งที่เรากระทำในปัจจุบัน ยิ่งเราหากมีสัจจะนะมีความจริงในจิตใจ รับรู้ถึงความเป็นไปนะการเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปกับทุกสิ่งทุกอย่างมีความสุขในสิ่งที่ตัวเองทำในเรื่องของงานในเรื่องของการตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนมากขึ้นนะครับในการกระทำต่างๆหรืออะไรที่มันผ่านมาแล้วก็ปล่อยปล่อยวางนะปล่อยให้มันผ่านไปและเราก้าวข้ามทุกๆในเรื่องของปัญหา เชื่อมั่นในความเป็นตัวเราเชื่อมั่นในกฎแรงดึงดูดเชื่อมั่นในกฎพลังงานจักรวาลที่จะดึงดูดเรื่องดีๆเรื่องที่มีความสุขสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่เราประสบพบเจอนะมันสิ่งเป็นสิ่งที่ล้วนแล้ว เป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นและผ่านพ้นมาแล้วและเรามีพลังงานที่ดึงดูดสิ่งไม่ดีเข้ามาหาตัวเราด้วยนะในอีกส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งเราคิดในสิ่งที่ดีในปัจจุบันเพื่อส่งเสริมในเรื่องพลังงานที่เกิดความสำเร็จมากขึ้นเชื่อมั่นในความเป็นตัวเราเชื่อมั่นในสิ่งที่มันจะมาเกิดความสำเร็จกับตัวเรามากยิ่งขึ้นสิ่งเหล่านั้นมันจะเป็นพลังงานที่ดีนะเป็นพลังงานแห่งความสุขเป็นพลังงานแห่งที่เราเกิดความสำเร็จจากสิ่งที่เราคิดนะสิ่งที่เราตั้งเป้าหมายเอาไว้นั่นเองนะครับเพราะไพ่ขึ้นในเรื่องของความสุขอยู่ใกล้ยิ่งเรามีความสุขยิ่งเรามองในโลกที่มันมีรอยยิ้มโลกที่มันมีพลังบวกโลกที่มีพลังใจโลกที่มีความเป็นไปได้ในการกระทำของตัวเราจากการกระทำของตัวเรานั้นน่ะ จะเกิดผลสำเร็จที่ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับดูซิว่าเราจะส่งเสริมการกระทำนะและเป็นพลังงานจักรวาลอย่างไรให้เกิดผลสำเร็จที่ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของการเริ่มต้นนะการกระทำของตัวเราต้องเกิดจากการเริ่มต้นด้วยเราคิดแล้วเราตั้งสัจจะแล้วว่าเราจะ ทำให้เกิดความสำเร็จสิ่งนี้นะเราตั้งสัจจะแล้วว่าเราจะมีเงินเท่านี้เราตั้งสัจจะแล้วเราจะเกิดความสำเร็จในเรื่องของการงานในด้านนี้นะครับสิ่งที่เราจะเริ่มต้นสิ่งที่เราจะทำสิ่งที่เราจะคิดเนี่ยอย่าไปคิดเยอะนะครับ และลงมือทำเลยทันทีอย่าไปอะไรมากมายบางทีคนเรามันคิดเยอะเกินไปนะพอมันคิดเยอะเกินไปมันเหมือนเราส่งต่อพลังงานที่ไม่ดีนะเราส่งต่อพลังงานที่มันเอ่อเป็นผลลบกับตัวเองจนเกินไปเพราะเกิดจากความคิดมากและมันดึงดูดนะมันดึงดูดพลังงานที่มันลบๆจากจักรวาลมาด้วยนะครับเราจงส่งพลังงานที่ดีๆเนี่ยทางความคิดทางจิตใจของตัวเราให้ดึงดูดพลังงานที่ดีเข้าหาตัวเราให้มากยิ่งขึ้นนะครับดังนั้นไพ่กำลังบ่งบอกว่าในช่วงนี้มันอาจจะมีความคิดลบๆที่มันส่งผลกับเรื่องของความสำเร็จของเราได้ด้วยนะครับสิ่งที่เราตั้งใจมันอาจจะแปรเปลี่ยนทางความคิดแปรเปลี่ยนทางความรู้สึกของตัวเราต้องประคับประคองจิตใจของตัวเราเนี่ยให้ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมก็จะช่วยได้นะครับในเรื่องของพลังงานที่จะเกิดขึ้นในจิตใจของตัวเราเริ่มต้นก่อนจากจิตใจของตัวเรานี่แหละนะครับเราดูซิว่าเราจะสร้างแรงดูดอย่างไรนะในเรื่องของพลังงานจักรวาลที่ท่านจะส่งผลนะให้บังเกิดผลกับตัวเรานะครับดูซิว่าจะส่งผลอย่างไรนะครับ อืมพลังงานจักรวาล ปั๊บ ในเรื่องของสิ่งที่มันเป็นการสร้างแรงดูดมันอยู่ที่ความคิดนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของความคิดที่ต้องมีความมั่นคงในจิตใจให้มากๆและเราคิดได้แล้วก็ต้องลงมือทำไพ่ขึ้นต้องตัดสินใจอย่างรวดเร็วตัดสินใจอย่างดีนะครับตัดสินใจอย่าง ทันโดนทันทีอย่าไปคิดชะล่าใจเยอะอย่าไปคิดเยอะคิดมากเกินไปแต่ช่วงนี้มันจะบังเกิดผลดักจากการที่สวดมนต์นั่งสมาธิการปล่อยใจให้เป็นอิสระแล้วเราจะเชื่อมโยงพลังงานของจักรวาลได้มากยิ่งขึ้นนะครับเมื่อเรามีการสวดมนต์เมื่อเรามีการนั่งสมาธิจะช่วยได้มากๆเลยในเรื่องของการสร้างแรงดูดพลังงานที่เชื่อมโยงกับตัวเราพลังงานเชื่อมโยงกับพลังธรรมชาติการที่เราเชื่อมโยงกับพลังจักรวาลก็จะทำให้มันเกื้อหนุนกันนะไพ่ขึ้นพลังงานที่มันเกื้อหนุนกันและเราจะเห็นตัวเองมากยิ่งขึ้นจากสิ่งที่เราตั้งใจตั้งเป้าหมายนำมาสู่การกระทำนำมาสู่ในเรื่องของความสำเร็จและดึงดูดสิ่งดีเข้าหาตัวเรามากขึ้นไพ่ขึ้นเป็นพระเสาร์หมายถึงระวังดึงดูดในเรื่องร้ายๆดึงดูดในเรื่องไม่ดีนะ เอาเรื่องไม่ดีเรื่องร้ายๆเนี่ยมามองใหม่ปรับใหม่แก้ไขใหม่เป็นสิ่งที่มันเป็นเครื่องเตือนใจให้กับตัวเรานะครับอย่าให้มันเป็นสิ่งที่มันพันธนาการในเรื่องลบๆในเรื่องไม่ดีแต่ทำให้สิ่งนี้เป็นเหมือนสะพานที่ก้าวข้ามความสำเร็จนะก้าวข้ามความทุกข์ให้เกิดความสำเร็จมากขึ้นนะก้าวข้ามทุกอย่างนะเป็นสิ่งที่เหมือนเรือที่เราต่อเรือไปต่อสู่ในเรื่องของสิ่งที่มันสำเร็จนะเข้าฝั่งเจอความสำเร็จที่ดีอยู่ที่ตัวเราจะทำอย่างไรมากกว่านะครับเราดูซิว่าเราไพ่เตือนอะไรบ้างในเรื่องของพลังงานของความสำเร็จพลังงานของอจิตใจนะครับ ไพ่เตือนอะไรบ้างในเรื่องของพลังงานจักรวาลดูซิ ไพ่ขึ้นชัดเจนมากนะเมื่อเราเป็นสัจจะมันเป็นสิ่งที่บ่งบอกอยู่แล้วว่าเรากำลังเชื่อมโยงนะเพราะว่า พลังงานของจักรวาลนะเป็นพลังงานที่ดูดจากความตั้งมั่นและมีความแน่วแน่ทางจิตใจนะครับเอ่อเมื่อเรามีพลังงานที่คิดออกไปและมีสัจจะและทำจริงนะสิ่งนี้จะดึงดูดสิ่งดีเข้าหาตัวเราแน่แท้อยู่แล้วนะครับอยู่ที่ว่าเราจะมีความมั่นคงนะในการกระทำของตัวเรามากน้อยแค่ไหนสิ่งเหล่านั้นจะเกิดความสำเร็จด้วยการกระทำของตัวเรานั่นเองเป็นพลังใจให้นะครับ กองที่สองนะคนที่เลือกกองที่สองเป็นพลังงานอะไรดูซิ ไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของความอดทนอดกลั้นนะ ความมุ่งมั่นตั้งใจการเปลี่ยนแปลงนะ ตัวเองเปลี่ยนแปลงการกระทำการกลับตัวกลับใจไพ่ขึ้นพลังงานขององคุลิมาลไปถึงการ การกระทำของตัวเราและมีการทบทวนตัวเองนะครับเมื่อมีการทบทวนตัวเองและมีเกิดจากการเปลี่ยนแปลงจากร้ายกลายเป็นดีไม่ว่าคุณจะผ่านอะไรก็มาก็ตามนะผ่านสิ่งที่ไม่ดีการทำไม่ดีการหลงผิดในเรื่องต่างๆเรากลับตัวกลับใจพลังงาน ในเรื่องของจักรวาลก็ไม่ทอดทิ้งคุณนะพลังงานจักรวาลก็ดึงดูดให้เราเกิดการกระทำที่ดีและส่งผลให้กับตัวเราไม่ว่าอะไรก็ตามไม่ว่าเราจะทำผิดไม่ดีอะไรก็ตามมันจะสามารถที่จะสำเร็จได้นะไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยฉันเป็นคนที่ไม่ดีขนาดนี้แล้วฉันจะสำเร็จได้ไหมนี่พลังงานกองนี้จึงบอกว่าคุณสามารถสำเร็จได้แต่เพียงแค่ว่าคุณต้องกลับตัวกลับใจนะทำให้ดีมากขึ้นไตร่ตรองตัวเองให้ดีในเรื่องการกระทำต่างๆมันเริ่มที่จะสำเร็จมากขึ้นกว่าเดิมนะครับดูซิว่าในเรื่องของการกระทำนะครับเราทำอย่างไรนะให้มันเป็นการกลับในเรื่องของผลที่ดีที่บังเกิดขึ้นกับตัวเรามากขึ้น ไพ่ขึ้นไปในเรื่องของการปรับตัวนะการปรับตัวให้มันมั่นคงแล้วก็อย่าไปคิดมากมันอยู่ที่ว่าเราตั้งสัจจะตั้งความหมายในชีวิตของตัวเราอย่างไรนะครับการที่เรากลับใหม่เนี่ยเป็นการที่เราเรียนรู้เรื่องราวต่างๆเรารู้แล้วว่าอะไรไม่ดีดังนั้นเราอาจจะมีในเรื่องของความได้เปรียบนะสำหรับคนที่อาจจะไม่เคยเกิดประสบการณ์เหมือนกับเราดังนั้นเรารู้แหละว่าอะไรผิดอะไรถูกเราสามารถแยกแยะได้ง่ายมากยิ่งขึ้นดังนั้นเราจึงรู้ได้นะว่าสิ่งไหนทำแล้วเป็นพลังงานดึงดูดที่ไม่ดีเข้าหาตัวเรา และเราทำสิ่งที่มันกลับตรงข้ามกันมันทำให้ในเรื่องต่างๆมันเกิดความสำเร็จมากขึ้นอาจจะยากอาจจะเหนื่อยในช่วงแรกๆแต่มันได้ผลลัพธ์ที่ดีในปัจจุบันมากยิ่งขึ้นอยู่ที่ว่าเราจะมีความมั่นคงในจิตใจมากน้อยแค่ไหนนะมันจะมีความคุ้นเคยมีนิสัยบางอย่างที่เราอาจจะต้องมีการปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงแก้ไขในทางที่ดีนะครับเพราะว่าต้องต้องจดบันทึกนะแล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีว่าอะไรนะโน้ตเลยว่าอะไรคือสิ่งที่เราต้องกระทำบ้างอะไรคือสิ่งที่เราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองบ้างเป็นการที่เห็นภาพตัวเองได้ชัดมากยิ่งขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงตัวเองเราจะเห็นสามวันเจ็ดวันหรือยี่สิบเอ็ดวันได้หมดเลยในเรื่องของการกระทำของตัวเราให้เกิดความชัดเจนที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับอ่ะดูซิในเรื่องของการสร้างแรงดึงดูดดีกว่านะการสร้างแรงดึงดูดให้พลังงานจักรวาลเนี่ยเข้าหาตัวเรามากขึ้นเนี่ยพลังงานจักรวาลจะบอกอะไรกับเราได้บ้างนะครับ ในเรื่องของการกลับตัวกลับใจนะการกลับมามาสู่การกระทำที่ดีมากยิ่งขึ้นเนี่ย ไพ่ขึ้นในเรื่องการเมื่อเราทบทวนตัวเองเมื่อเรามีการไตร่ตรองนะในสิ่งที่ตัวเองเป็นมากขึ้นนะครับอย่าเก็บ ความรู้สึกนะครับอย่าเก็บ ในบางอย่างที่เก็บซ่อนเอาไว้แล้วไม่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ยมันเป็นความกลัวนะมันเป็นความที่เราไม่กล้าที่จะก้าวมากกว่าแล้วเมื่อเราทำทีเล็กทีน้อยทำในแต่ละวันอย่าไปย่อท้อนะครับการเวลาจะเยียวยาการเวลาจะรักษาทั้งจิตใจทั้งร่างกายทั้งคนงามความดีทั้งพลังงานจักรวาลจะค่อยๆนะเติมเต็มคุณให้เกิดความสำเร็จเติมเต็มให้คุณมีเป็นคนที่มีความสุขที่สุดเติมเต็มให้เป็นการเยียวยารักษาจิตใจของตัวคุณเนี่ยให้ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมในเรื่องต่างๆจะค่อยๆนะพลังงานคุ้มครองพลังงานในเรื่องของการกลับจิตกลับใจกลับพลังงานที่ดีให้บังเกิดผลสำเร็จที่ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับอย่าไปใจร้อนไม่ขึ้นว่าอย่าไปใจร้อนจนเกินไปและสิ่งที่เราทำให้เราค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะสิ่งนี้มันจะเสริมสติปัญญาให้กับตัวเราได้ด้วยนะครับรวมถึงรวมถึงความสำเร็จในเรื่องของการงานในเรื่องของการเงินของตัวเราได้มากยิ่งขึ้นนะไม่ต้องไปคิดเยอะคิดมากในเรื่องต่างๆมันจะค่อยๆ เสริมเติมแต่งให้เราเกิดความสำเร็จนั่นเองนะครับปล่อยใจสบายๆและเรารับรู้ในสิ่งที่เป็นการกระทำของตัวเรามากยิ่งขึ้นในสิ่งที่เราเป็นในสิ่งที่เรารับรู้นะครับเรื่องต่างๆนะเรื่องงานก็ตามเรื่องการกระทำก็ตามมันจะประสบความสำเร็จที่ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรเราบ้างนะครับ ไพ่ขึ้นว่าเวลาจะรักษาคุณนะครับเวลาจะเยียวยาจิตใจคุณเวลาจะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นเวลาจะทำให้คุณเกิดความสำเร็จมากขึ้นเวลาเท่านั้นที่จะเป็นจุดเป็นเครื่องเตือนใจเป็นเครื่องที่ ทำให้เห็นบททดสอบทำให้เห็นถึงสิ่งที่มันเป็นเกิดความพัฒนาของตัวเราเองนะแล้วเนี่ยทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นนะครับเป็นพลังใจให้นะครับขอให้พลังงานจักรวาลอยู่ในตัวคุณ สำหรับกองที่สามดูซิว่ากองที่สามเป็นพลังงานแบบไหนนะครับในเรื่องของพลังงานจักรวาลไพ่ขึ้นเป็นพระอังคารหมายถึง ความอดทนอดกลั้นนะครับ การที่เราต่อสู้กับอะไรบางอย่างในช่วงนี้นะครับไม่ใช่ว่าพลังงานจะทอดทิ้งคุณนะพลังงานกำลังทดสอบอะไรบางอย่างกับคุณอยู่ในช่วงนี้นะครับก็เป็นพลังงานที่เราต้องฝ่าฟันกับเรื่องหลายๆเรื่องกับหลายสิ่งหลายอย่างที่ค่อยเป็นค่อยไปอย่าไปคิดเยอะคิดมากบางสิ่งบางอย่างกำลังที่จะบ่งบอกให้เราเกิดความสำเร็จให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปตามสิ่งที่มันควรจะเป็นนะครับอ่ะดูซิว่าพลังงานจักรวาลนะครับอยากจะบอกอะไรกับเราในเรื่องของการกระทำและจะบ่งบอกเรื่องอะไรที่มันเกี่ยวกับความอดทนของเรานะในช่วงนี้ พลังงานจักรวาลกำลังจะบอกว่าในเรื่องสิ่งที่เราต้องใส่ใจคือเรื่องของบุคคลนะคือในเรื่องของคนรอบข้างสิ่งที่เราพยายามอยู่บางครั้งเราอาจจะมุ่งมั่นไปหน่อยนะครับบางทีเราได้เห็นถึงความเห็นต่างๆที่อยู่รอบกายเรานะในเรื่องของการที่เรารับพลังงานจากผู้คนอื่นๆด้วยนะครับพลังงานกับผู้คนอื่นๆเนี่ยหมายถึงความคิดเห็นนะหมายถึงสิ่งที่เป็นข้อคิดเห็นบางอย่างที่เราต้องเสริมเพิ่มเติมบางอย่างเราอาจจะไม่เห็นถึงข้อแก้ไขนะในบางอย่างที่เราพลาดอยู่แล้วเราพลาดซ้ำๆเดิมๆและเราเหมือนกำลังผจญเรื่องบางเรื่องที่มันยังต้องฝ่าฟันยังต้องกระทำยังต้องเรียนรู้ยังต้องรู้สึกนะบางอย่างเรามองไม่เห็นถึงปัญหาเหล่านั้นเมื่อเราได้มีการที่จะแบบปฏิสัมพันธ์กับผู้คนปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างมันทำให้เราเกิดการแก้ไขมากขึ้นจากสิ่งที่มันร้ายจะกลับกลายเป็นดีได้เร็วมากขึ้นกว่าเดิมสิ่งที่เราพยายามมามากๆอาจจะพยายามเล็กน้อยแล้วเกิดความสำเร็จได้ด้วยนะครับดังนั้นในการที่เราได้มีการพูดคุยได้มีการปฏิสัมพันธ์กับผู้คนก็จะช่วยทำให้มันเหมือนได้ดึงดูดนะพลังงานจักรวาลเพราะว่าพลังงานจักรวาลไม่ใช่เป็นตัวเราคนเดียวอยู่บนโลกอยู่บนจักรวาลนี้พลังงานจักรวาลคือผู้คนที่อยู่หลากหลายผู้คนที่เป็นแตกแขนงหลากหลายผู้คนล้วนแล้วเป็นพลังงานที่มันล้อมรอบนะเป็นพลังงานสังคมเป็นพลังงานแห่งธรรมชาติที่เกื้อหนุนเกื้อกูลกันนะครับเราไม่ใช่เป็นคนเดียวที่ยิ่งใหญ่ในจักรวาลแต่จักรวาลหมายถึงผู้คนหลากหลายผู้คนที่ดึงดูดพลังงานที่ดีๆนะชักนำคนดีๆเข้าหาตัวเรามีคนแนะนำเรามากขึ้นแล้วก็ทำให้เราเกิดความสำเร็จด้วยการอิงอาศัยนะซึ่งกันและกันกับผู้คนนั่นเองนะครับดูซิว่าเราจะปรับพลังงานของตัวเรานี่แหละให้ดีขึ้นอย่างไรในเรื่องของพลังงานจักรวาลนะครับดูซิ ในเรื่องของการปรับพลังงานแรงดึงดูดให้ดียิ่งขึ้น ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการปรับใจของตัวเราให้ดีนะในเรื่องของการกระทำต่างๆมันขึ้นอยู่กับว่าตัวเราเนี่ยจะปรับใจตัวเราแล้วก็ไม่ยึดถือยึดในอัตตาตัวเอง ด้วยเช่นกันนะบางทีการยึดถือยึดอัตตาตัวเองเนี่ยมันทำให้ มันปิดกั้นนะการมีคนเราคนเราที่มีอัตตาเนี่ยมันปิดกั้นพลังงานจักรวาลที่เข้าหาตัวเราแบบชัดเจนมากๆเพราะเรายึดถือความเป็นตัวเองจนเกินไปเราคิดว่าเราทำได้คิดว่าเราไม่ต้อง ก็รู้แหละว่าต้องพึ่งต้องรู้แหละว่ามันเป็นพลังงานที่มันดึงดูดนะครับอ่ะจริงๆแหละที่ว่ามันเกิดจากการกระทำของเราก็จริงแต่พลังงานเหล่านี้มันหล่อเลี้ยงพลังงานจิตใจตัวเราด้วยนะครับให้ยึดถือพลังงานเหล่านี้และเข้าใจทำความเข้าใจกับพลังงานจักรวาลเหล่านี้ด้วยเช่นกันมันทำให้เราเปิดใจมากขึ้นนะครับเราก็เชื่อมั่นในการกระทำของตัวเราเชื่อมั่นในพลังงานจักรวาลทำให้ สิ่งต่างๆมันดีขึ้นนะครับไพ่ขึ้นแนะนำว่าให้เรานั่งสมาธินิดหนึ่งนะครับแล้วทำให้จิตใจตัวเรามันโล่งโปร่งสบายและเชื่อมโยงพลังงานจักรวาลได้ดีมากขึ้นนะแล้วเราจะมีจิตใจที่เข้มแข็งมีพลังใจมากยิ่งขึ้นไม่ว่าอะไรก็ตามที่มันยิ่งใหญ่หรือหนักหนาสาหัสแค่ไหนมันจะรู้สึกง่ายสบายๆนะไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นบางทีความคิดตัวเรานี่แหละมันทำให้เป็นตัวบ่งบอกว่าสิ่งที่เราผจญอยู่เนี่ยมันยากหรือง่ายมันทำได้หรือไม่ได้บางครั้งมันอาจจะเป็นเส้นผมที่บังภูเขาอยู่นะครับหรือบางอย่างที่เราอาจจะมองในมุมกลับมองว่ามันยากเกินไปแต่บางทีมีคนมาบอกว่าเอ้ยทำนี้สิ เออเว้ยง่ายจังเลยเออทำไมเราคิดไม่ได้บางครั้งบางสิ่งบางอย่างต้องมีการเชื่อมโยงกับผู้คนด้วยและจะเกิดการกระทำที่มันเป็นการแก้ไขปัญหาเป็นช่องทางเป็นลู่ทางของเราให้มีคนมาช่วยเหลือสนับสนุนเกื้อกูลมากขึ้นนะไพ่ขึ้นเป็นชี้ทางสว่างมีคนมาช่วยเหลือมีคล้ายๆนักบุญมีคล้ายๆเพื่อนมีคล้ายๆคนมีสติปัญญามาช่วยเหลือให้เราเนี่ย ผ่านอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้ไม่ต้องไปพยายามเยอะจนเกินไปนะแต่ก็ต้องพยายามต่อไปด้วยไม่ใช่ว่าเราให้คนมาช่วยอย่างเดียวแต่เราก็ต้องพยายามก่อนแล้วค่อยๆเป็นค่อยไปทุกอย่างมันจะค่อยๆดึงดูดพลังงานที่ดีแต่ต้องมีเกิดจากความเชื่อมั่นในตัวเองก่อนนะครับ เรามาดูซิว่าไพ่เตือนอะไรบ้างในเรื่องของพลังงานจักรวาลนะครับ สิ่งที่จะบ่งบอกนะในเรื่องของการกระทำตัวเราเนี่ยเป็นหลักสำคัญนะครับ การเรียนรู้ในเรื่องของจิตใจการเข้าใจในความเป็นตัวเรามากขึ้นเมื่อเรามีการตกผลึกในจิตใจของตัวเราให้ดีนะในเรื่องของการที่เราเชื่อมโยงพลังงานจักรวาลมันก็จะง่ายมากขึ้นนะครับรู้จักตัวเองรู้จักว่าเรามีอัตตาไหมรู้จักว่าเราเนี่ยมีการพัฒนาตัวเองมากน้อยแค่ไหนและสิ่งที่เราพยายามเราพยายามไปเพื่ออะไรนะจิตใจตัวเราก็จะดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับก็เป็นพลังใจให้นะครับขอให้พลังงานจักรวาลอยู่ในตัวคุณนะครับ ไพ่กล่องที่สี่ดูซิว่าเป็นพลังงานแบบไหนนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของอ่า พลังงานที่เชื่อมโยงกับผู้คนนะพลังงานที่มีการเกื้อหนุนนะเกื้อกูลกับผู้คนการช่วยเหลือการปรับใจเหมือนเป็นการที่เราต้องมีการทำบุญนะเหมือนเราต้องมีการที่จะต้องปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นแล้วเราจะได้สิ่งเหล่านั้นกลับคืนมาหาตัวเราได้ด้วยนะครับไพ่ขึ้นเป็นการบริจาคการช่วยเหลือการเสียสละการทำกุศลในช่วงนี้เพื่อจะเสริมสร้างพลังงานจักรวาลของตัวเราให้เป็นเหมือนสิ่งที่มันสะท้อนหาตัวเรามากยิ่งขึ้นอันนี้อาจจะเป็นเหมือนพลังงานทางจิตวิญญาณเล็กน้อยนะครับแต่เมื่อเรายิ่งให้มันก็ยิ่งได้เคยได้ยินไหมเมื่อเรายิ่งให้มันยิ่งได้กลับหาตัวเราเท่าทวีคูณให้เงินได้เงินให้งานได้งานให้ชีวิตได้ชีวิตนะดังนั้นเราก็ไม่ต้องไปสุดโต่งขนาดนั้นนะครับเรามีการช่วยเหลือปฏิสัมพันธ์กับผู้คนก็จะช่วยได้แล้วนะครับไม่ต้องไปฝันยิ่งใหญ่คิดยิ่งใหญ่คิดไกลนะครับเอาเท่าที่เราทำได้ไม่ต้องลำบากตัวเองไม่ให้ตัวเองเป็นทุกข์เนี่ยดีที่สุดแล้วจากการที่เราเสียสละนะครับอ่ะดูซิดูเพิ่มเติมดีกว่าว่าเราควรเสียสละเรื่องอะไรมากที่สุดในช่วงนี้นะครับ มีสองสิ่งที่ไพ่ขึ้นมานะครับในเรื่องของพลังงานจักรวาลที่กำลังจะบ่งบอกในเรื่องของการเสียสละในเรื่องของการทำบุญนะ ในเรื่องของการที่เรา ช่วยเหลือคนที่ประสบพบเจอมากกว่าผู้คนที่ขอหรือร้องขอความช่วยเหลือกับเราเราก็ยินดีช่วยเขาด้วยความเมตตาด้วยความยินดีที่ไม่ได้แบบไปรังเกียจ อะไรใครนะครับแล้วด้วยความที่เรายินดีที่จะให้เขาเนี่ยรู้สึกดีรู้สึกมีความสุขมันเป็นสิ่งที่มันเป็นการเติมเต็มช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์หรือมวลมนุษย์ เท่าที่จะทำได้นะครับไม่ถึงกับแบบต้องให้หมดตัวนะต้องเสียเงินเสียทองเท่าที่เราทำได้แต่ก็ไม่ใช่ว่าเราจะมีความตระหนี่ทีเหนียวเอาเล็กน้อยพอจริงๆเราสามารถช่วยได้นะมันก็ต้องมีความพอดีในตัวเองด้วยนะครับก็เนี่ยไพ่คือว่ามันไม่มากเกินไปแต่เป็นสิ่งที่เราสามารถช่วยได้และทำให้เขารู้สึกโอเครู้สึกดีขึ้นและเราก็รู้สึกมีความสุขปิติที่ได้ให้ผู้คนด้วยนะครับก็เป็นสิ่งที่เราอาจจะช่วยเล็กๆน้อยๆในเรื่องงานนะครับในเรื่องของคนที่ผ่านไปผ่านมาหรือพบเจอนะอาจจะเป็นคนรู้จักบ้างไม่รู้จักบ้างอาจจะมีได้ช่วยบ้างในช่วงนี้ก็จะช่วยเติมเต็มพลังงานที่เราเมื่อช่วยแล้วเราจะได้รับกับบางสิ่งบางอย่างที่เหมาะสมกับตัวเราในเรื่องของความสำเร็จก็ดีในเรื่องของการเงินก็ดีในเรื่องของโชคลาภก็ดีก็จะเป็นพลังงานที่ดึงดูดกับเราในอนาคตที่จะทำในปัจจุบันณขณะนี้นะครับ เราจะส่งเสริมนะสร้างพลังงานดึงดูดเนี่ยเอออย่างไรให้บังเกิดผลกับการช่วยเหลือเหล่านี้เราควรจะ เปลี่ยนแปลงหรือปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ยอย่างไรให้ดียิ่งขึ้นนะครับอ่ะดูสิในเรื่องของการกระทำในเรื่องของการสร้างแรงดึงดูดนะครับในเรื่องของอ่าการช่วยเหลือเนี่ยมันมีพลังงานที่มันเชื่อมโยงนะดูสิ มันเป็นที่ความคิดจิตใจหรือเปล่าดูสิ ไพ่ขึ้นว่าอยู่ที่ตัวเรานะอยู่ที่ความคิดอยู่ที่มุมมองตัวเราด้วยการปิดกั้นตัวเองจนเกินไปสิ่งที่พลังงานจักรวาลกำลังจะบ่งบอกให้เราทำสิ่งนี้มันเหมือนเป็นการที่เราได้เรียนรู้ด้วยนะไม่ใช่ว่าเราจะต้องสูญเสียนะมันเป็นการที่เราได้เรียนรู้อะไรกับสิ่งนี้มากกว่าเรียนรู้อะไรกับการให้เรียนรู้อะไรกับการที่เรามีเมตตากับผู้คนเรียนรู้อะไรกับการที่เราได้เห็นรอยยิ้มกับผู้คน นะความตระหนี่ทีเหนียวกับของเราหรือว่าความเห็นใจผู้อื่นหรือเราได้เรียนรู้ถึงความลำบากของของคนอื่นอย่างไรนะครับการเห็นอกเห็นใจคนอื่นเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรกันแน่มันเป็นการที่เราเรียนรู้จากสิ่งเหล่านี้แล้วเมื่อเราเปิดใจมากยิ่งขึ้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันจะซ้อนย้อนกลับมาหาตัวเราไม่ใช่เป็นเรื่องงมงายนะมันเป็นเรื่องที่เราส่งต่อความสุขนะส่งต่อสิ่งที่เราสละออกไปและสิ่งนี้มันจะดึงดูดกลับมาหาตัวเราจากการที่มีคนมาช่วยเหลือเรามากขึ้นนะคนที่เราช่วยเหลืออาจจะกลับย้อนกลับมาช่วยเหลือเราในวันใดวันหนึ่งก็ได้นะครับมันเป็นความเชื่อมั่นในแบบนี้ที่มันเป็นสร้างสังคมที่ดีนะสร้างพลังงานจักรวาลที่เชื่อมโยงต่อผู้คนนะให้ความรู้สึกความรักความเอกเห็นใจที่มันบังเกิดขึ้นนะครับไพ่ขึ้นเป็นความสำเร็จที่มันบังเกิดขึ้นจากความคิดของตัวเรานะที่เราคิดว่าการให้มันก็ส่งผลให้เราเป็นผู้รับทั้งผู้รับและผู้ให้รู้สึกอย่างไรนะครับและเหล่านี้มันไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องเงินอย่างเดียวนะครับมันเป็นเรื่องของการกระทำก็ได้ช่วยได้แรงกายก็ได้นะครับช่วยได้แรงใจก็ได้ช่วยให้สติปัญญา ให้ในเรื่องของธรรมะผู้คนก็ได้มันช่วยได้ทุกอย่างนะการที่เรารับฟังปัญหาคนที่มาระบายความทุกข์กับเรานะรับฟังเขาสักนิดนึงได้เป็นการช่วยแล้วไม่เห็นต้องใช้เงินเลยถูกไหมมันสามารถช่วยได้หลากหลายรูปแบบเพียงแค่ว่าผลลัพธ์คือเขาสบายใจผลลัพธ์คือเขารู้สึกดีกับเราผลลัพธ์เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวและเมื่อวันหนึ่งวันใดที่เราเป็นความทุกข์วันหนึ่งวันใดที่เราขาดในเรื่องใดเรื่องหนึ่งเราจะมีคนมาช่วยเหลือมากขึ้นมันเป็นการที่เราสร้างแรงผลักดันที่ดีนะสร้างเหตุที่ดีที่จะสามารถบังเกิดในเรื่องราวดีในอนาคตของเราที่จะบังเกิดขึ้นได้นะครับก็ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีที่เราสามารถสรรสร้างและเกิดสิ่งที่มันเป็นความอบอุ่นทางจิตใจได้มากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ เราดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับในเรื่องของสิ่งที่เราต้องสร้างสิ่งที่เราต้องทำในปัจจุบันนี้นะครับ ไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของพระพิฆเนศแล้วขึ้นมาสองครั้งแล้วนะครับในช่วงนี้เป็นพลังงานที่ดึงดูดเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยดึงดูดในเรื่องของความสำเร็จด้วยดึงดูดเป็นสัญลักษณ์ที่เรากำจัดอุปสรรคปัญหาต่างๆได้ด้วยนะครับอย่าไปใจร้อนนะครับอย่าไปร้อนใจแล้วก็ลดอัตราลดทิฏฐิตัวเองแล้วก็อย่าไปกลัวที่ว่าให้แล้วเราจะสูญเสียอะไรบางอย่างไปหรือเปล่านะครับแต่เป็นการที่เราสละแล้ว ไม่เกิดความทุกข์กับตัวเรากับผู้อื่นเพียงแค่ว่าเราสร้างความเมตตาให้บังเกิดขึ้นในโลกใบนี้ในจักรวาลใบนี้นะครับและพลังงานจักรวาลจะไม่ทอดทิ้งคุณเป็นพลังใจให้นะครับ